พิ้งฟอง หอยผอย หอยผอย กดไลค์ ได้เวลาอึแล้ว ปูดปูดปูดปาดปาดปาดเบ่งออกมา ปูดปาด ปูดปูดปูดปาดปาดปาดเบ่งออกมา ปูดปาด ตดออกมาดังปูดปูดปูดค่อยๆกระดิกจะออกแล้ว
ออกหรือยัง
เบงเบง
ตอนนี้ล่ะ
เบงเบง1 2 3 4เบง ปอมแปมฉันทำได้ ดีขึ้นมาก ปูดปูดปูดปาดปาดปาดเบ่งออกมา ปูดปาด ปูดปูดปูดปาดปาดปาดเบ่งออกมา ปูดปาด ตดออกมาดังปูดปูดปูดค่อยๆกระดิกจะออกแล้ว
ออกหรือยัง
เบงเบง
ตอนนี้ล่ะ
เบงเบง1 2 3 4เบง ปอมแปมฉันทำได้ ดีขึ้นแล้ว ปูดปูดปูดปาดปาดปาดเบ่งออกมา ปูดปาด ปูดปูดปูดปาดปาดปาดเบ่งออกมา ปูดปาด ปูดปูดปาดปาดฮ่าฮ่าฮ่าเย้ฉันทำได้ ฮัลโหล คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา กดเลย ค้นหาพิ้งฟองใน YouTube